สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรนะครับ วันนี้มาเก็บแอปเปิลเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไซส์รวมเหมือนเดิมครับผม ก็เลย เร่งๆให้หน่อย นะครับผม อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เหลืองครับ ชื่อผมก็จำไม่ได้ แต่ว่าก็โอเคอร่อยครับผม หล่นเกลื่อนพื้นเลยครับ ฝั่งนี้ยังเต็มต้นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าลายนี้สวยนะครับ ปิดทิ้งครับผมลายนี้ แสดงว่าตอนเล็กๆไม่คัด ทิ้งครับผม คัดลาย อันนี้ก็ไม่เยอะครับผม ใช้เวลานิดเดียว ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งต้นเล็กนะครับ ประมาณ สองปีนะครับ แต่ก็เอาลูกแหละ แต่ว่าไม่ดก เอาไม่เยอะครับ ก็เลยไม่ดก โอเคครับผม เดี๋ยวทานข้าวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ทานข้าว โอ้โห ร้อนมาก มาครับท่านผู้ชมทานข้าวครับ ทานข้าวครับ อันนี้จะเป็น อ่าพะโล้รวมมิตรครับผม จะเป็นพะโล้ไก่กับพะโล้หมูนะครับ รวมกันครับผม วันนี้มาสองคน นะครับ สองสีครับผม อันนี้สีเหลือง อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับอ๋อวันนี้ไม่มีเสียงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทานข้าวก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ทานข้าวแล้วก็จะพักประมาณสามสิบนาทีนะครับ ติดตามต่อไปครับผม จะเป็นบล็อกที่เต็มแล้วนะครับ ใสสวยมากครับ ลายสนิมก็เอาออกให้หมดนะครับ ก็ สุดยอดครับผม นี่จะเป็นพันธุ์เหลืองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้เราก็เก็บอยู่นะครับ ดกดกมากนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ถ้าใคร ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย กลับแล้ว รถกลับ รถกลับแล้วครับ